อัยญดาฟาร์มสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็จะพามาเบิงเนาะพามาเบิงลำไยของเฮาหลังจากเอ่อเฮาได้ราดสารไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มออกช่อดอก เป็นกำลังตูมกำลังบานก็มีเนาะจ้า เพื่อนๆท่านใดที่อยากรู้วิธีการราดขั้นตอนการเตรียมต้นก่อนราด สามารถไปหาเบิงได้เนาะจ้า สามารถไปค้นหาดูได้ กับเพจอัยดาฟาร์มเนาะหลังจากเข้าลาดมาแล้วกับเบิงจ่าผลผลลัพธ์ที่ได้ นี่เนาะจ้าเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆย่างเบิงเนาะจ้าเพราะว่าเอ่อเฮาจะลาดเป็นสอง สองช่วงสองระยะบ่ได้ลาดพร้อมกันเบิดพร้อมทั้งก็จะมีบางต้น ต้นใดบ่สมบูรณ์ก็จะบ่ลาดเนาะจ้าเดี๋ยวเราจะพาย่างเบิงย่างชมต้นที่เฮาลาดสารไปและกำลังออกดอกเนาะจ้า เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า นี่ก็เป็นอีกต้นเนาะจ้าที่เฮาลาดอ่ารุ่นที่สอง ตอนนี้กำลัง ดอกก็กำลังบานเนาะ ต้นนี้ก็ สำหรับต้นลำไยของเฮานี่ก็อายุได้สี่ปีกว่าแล้วเนาะจ้าเพียงแต่ว่า ของเฮาจะปลูกเป็นลำไยระยะชิด เฮาปลูกเป็นลำไยระยะชิดเฮาก็จะแต่งต้นแต่งทรงพุ่มของเพิ่นเนาะจ้าให้เป็น ทรง ฟ้าชีหงายเนาะจ้าเพิ่นก็จะต้นบ่ใหญ่ ต้นเพิ่นจะบ่สูงบ่ใหญ่ เพราะว่าเฮาต้องการ ให้ต้นเพิ่นอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาปลูกเป็นลำไยระยะชิดเพิ่นเฮาจะปล่อยให้ต้นเพิ่นใหญ่แฮงก็บ่ได้เนาะจ้ะ มันก็จะบ่คือที่เพิ่นปลูกตามระยะปกติเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีก จริงๆต้นข้างหลังก็กำลังงามเนาะจ้ะแต่เพิ่นย้อนแสงจะถ่ายบ่ได้ อันนี้ก็เป็นอีก สำหรับรุ่นนี้จะมีลาดอยู่พร้อมกัน อยู่ประมาณหกต้น ต้นที่กำลังมองเห็นนะก็กำลังบานสะพรั่งเลยเนาะจ้ะ กินก็หอมหอมกินดอกของเพิ่น สำหรับต้นที่เฮาบ่ทันลาดก็มีเนาะจ้ะเพราะว่าต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์ เดี๋ยวจะย่างพาย่างไปเบิ่งต้นที่เฮาลาดก่อนไป เอ่อรุ่นแรกเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นต้นที่เฮาลาดก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่ม เป็นหน่วยน้อยๆแล้ว เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนะจ้าเพื่อความชัดเจนนี่จ้ะ หน่วยก็ถือว่าดก คือกันนะจ้ะ ต้นถัดไปก็จะ เป็นรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรวมๆในแปลงลำไยของเฮานะจ๊ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พามาติดตามชมเนาะจ้ะติดตามเบิงผลงานหลังจากเฮาลาดสาร เอ่อแล้วลำไยของเฮา การออกดอกเป็นจั่งใด ก็อย่างที่เห็นเนาะจ้าอย่างที่ถ่ายให้เบิงสำหรับพี่ๆน้องๆเฮาท่านใดที่ปลูกไว้ต้นหนึ่งสองต้นอยากเฮ็ดกินก็สามารถเฮ็ดตามได้เนาะจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้อัยญดาฟาร์มกะสวัสดีค่ะ